มธุปิณฑิกสูตร พระพุทธเจ้าไม่ทะเลาะกับใคร คราวหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่นิโครธารามกรุงกบิลพัส หลังกลับจากเสด็จบิณฑบาตและเสวยเสร็จแล้ว ได้เสด็จเข้าไปยังป่ามหาวัน เป็นป่าธรรมชาติเนื่องต่อเป็นผืนเดียวกับป่าหิมพานต์ ประทับนั่งพักกลางวันที่โคนต้นมะตูมหนุ่ม เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าสากยะพระนามว่า ทันทปานิกำลังเสด็จเที่ยวเดินเล่นเข้าไปในป่ามหาวันเหมือนกัน เจ้าทันทปานิ ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ หลังจากได้ทูลทักทายปราศัยตามธรรมเนียมแล้ว ก็ยืนเอามือยันไม้เท้า ทูลถามขึ้นว่า ท่านสมณะมีปกติพูดจาอย่างไร พระพุทธองค์มีพระดำรัสตอบว่า การพูดจาของพระองค์ไม่มีการโต้เถียงกับใครๆ ทั้งในเทวโลก มารโลก พรหมโลก และในหมู่สัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสมณะ พราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ และมีปกติกล่าวเหตุที่สัญญา ไม่ครอบงำพราหมณ์ผู้ปราศจากกาม ผู้ไม่มีความสงสัย ผู้ไม่ขนองมือและเท้าแล้ว ผู้ปราศจากตัณหาในภพน้อยใหญ่แล้ว ทันทปานิได้ฟังพระดำรัสก็สั่นศีรษะ แลบลิ้น ทำหน้าผากย่นสามริ้ว ถือไม้เท้ายันเดินจากไป เย็นวันนั้น หลังจากเสด็จออกจากฌาน พระพุทธองค์ได้เสด็จกลับสู่นิโครธาราม ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายเข้าเฝ้า ทรงเล่าเรื่องที่เจ้าทันทปานิเข้าเฝ้า ทูลถามปัญหา และพระองค์ก็ได้ตรัสตอบไปอย่างนั้น ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามขึ้นว่า พระองค์มีปกติตรัสอย่างไร จึงไม่โต้เถียงกับใคร และตรัสอย่างไร สัญญากิเลสทั้งหลายจะไม่ครอบงำพราหมณ์ผู้ปราศจากกาม ตรัสตอบแต่ย่อๆว่า กิเลสเป็นเหตุเนิ่นช้า ย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าไม่เพลิดเพลิน ไม่ยึดถือในเหตุนั้น นั่นแหละเป็นที่สุดแห่งกิเลสที่แฝงอยู่ นั่นแหละเป็นที่สุดแห่งการจับท่อนไม้ สัตรา การทะเลาะวิวาท การชี้หน้าด่าทอ การส่อเสียด การพูดปด ตรัสแล้วก็เสด็จลุกเข้าที่ประทับ พระมหากัจจานะอธิบายธรรมย่อให้พิสดาร หลังจากพระพุทธองค์เสด็จลุกจากไปไม่นาน ภิกษุเหล่านั้นก็พากันตั้งข้อสงสัยในพระดำรัสซึ่งทรงแสดงธรรมแต่โดยย่อนั้น ปรึกษากันว่าใครหนอจะช่วยขยายความแห่งหัวข้อธรรมเรื่องนี้ได้ ก็คิดไปถึงพระมหากัจจานะ ผู้ซึ่งพระพุทธองค์ทรงยกย่องและเพื่อนพรหมจรรย์ก็ยอมรับว่ามีความสามารถในการอธิบายธรรมย่อให้พิสดาร แล้วพากันไปหาถึงที่อยู่ของท่านและกราบเรียนเรื่องที่มาขอความช่วยเหลือ พระมหากัจจานะกล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่า คนต้องการแก่นไม้เสาะแสวงหาแก่นไม้กันอยู่ แล้วก็พากันเดินเลยโคนไม้และลำต้นของต้นไม้ใหญ่ที่มีแก่น และคิดว่าจะหาแก่นไม้จากกิ่งและใบ พวกท่านเหมือนคนต้องการแก่นไม้นั้น พระศาสดาประทับอยู่ต่อหน้าท่านทั้งหลายแต่พวกท่านก็ผ่านเลยพระองค์ไป กลับมาถามข้อความนี้กับผม พระเถระกล่าวแสดงความเคารพเทิดทูนในพระปรีชาญาณของพระพุทธองค์แล้วก็แนะนำภิกษุเหล่านั้นให้ทูลถามเรื่องนี้กับพระพุทธองค์โดยตรง เมื่อทรงแก้ข้อสงสัยอย่างไร ให้จดจำไว้อย่างนั้น ซึ่งภิกษุทั้งหลายก็ยอมรับว่าพระเถระพูดถูกแล้วแต่ไม่ลดละความพยายามได้ขอร้องให้ท่านไขความแห่งพระพุทธดำรัสจนสำเร็จ คำอธิบายของพระมหากัจจานะมีดังนี้ อาศัยตาและรูป เกิดจักขุวิญญาณ ตารูปและจักขุวิญญาณประจวบกันเข้าเกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมีบุคคลเสวยอารมณ์ใด ย่อมหมายรู้อารมณ์นั้น สัญญา หมายรู้อารมณ์ใด ย่อมตริตรึกอารมณ์นั้น วิตักกะ ตริตรึกอารมณ์ใด ย่อมผันพิสดาร ซึ่งอารมณ์นั้น บุคคลผันพิสดารซึ่งอารมณ์ใดเพราะการผันพิสดารนั้นเป็นเหตุปปัญจสัญญาแง่ต่างๆสัญญาที่ซับซ้อนหลากหลายย่อมครอบงำเขาในเรื่องรูปทั้งหลายทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน และอารมณ์อื่นๆรวม6คู่ก็เหมือนกัน เมื่อมีตารูปและจักขุวิญญาณก็มีผัสสะได้ เมื่อมีผัสสะก็มีเวทนาได้ เมื่อมีเวทนาก็มีสัญญาได้ เมื่อมีสัญญาก็มีวิตักกะหรือตรึกตริได้ เมื่อมีวิตกะก็มีการครอบงำส่วนแห่งปปัญจสัญญาได้ เมื่อไม่มีตา รูป และจักขุวิญญาณ ก็ไม่มีผัสสะ เมื่อไม่มีผัสสะก็ไม่มีเวทนา เมื่อไม่มีเวทนา ก็ไม่มีสัญญา เมื่อไม่มีสัญญา ก็ไม่มีวิตกะ เมื่อไม่มีวิตกะ ก็ไม่มีการครอบงำส่วนแห่งปปัญจสัญญา ปปัญจสัญญา คำว่าสัญญาในนามขันธ์ มีความหมายว่ากำหนดได้หมายรู้ ความรู้ที่เกิดจากสัญญา มีลักษณะเป็นความรู้จัก ความจำได้ ความเข้าใจ และความคิดที่หลากหลายต่อไป แหล่งเกิดสัญญาคือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ สัญญามีสองระดับคือ 1. สัญญาชั้นแรก มีความหมายรู้ลักษณะอาการของสิ่งต่างๆโดยตรง คือรู้ว่าอะไรเป็นอะไร มีลักษณะอาการอย่างไรเท่านั้น เช่นรู้ว่าสีขาว สีแดง สีดำ รสเปรี้ยว รสหวาน รูปร่างกลม แบน ยาว สั้น รู้ว่าเป็นแมว เป็นไก่ เป็นโต๊ะ เก้าอี้ เป็นต้น 2. สัญญาปรุงแต่ง มีความหมายรู้ที่เกิดจากความคิดปรุงแต่ง เช่น เห็นโต๊ะเก้าอี้ หมายรู้ว่าสวย ไม่สวย ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน เห็นสีแดง หมายรู้ว่าน่าเกลียด น่ารัก เป็นต้น สัญญาปรุงแต่งมีสองประเภท คือ 1. สัญญาที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งที่เป็นอกุศล เป็นกิเลสสัญญา 2. สัญญาที่เกิดจากความคิดดีงาม หรือเกิดจากความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เป็นกุศลสัญญา หรือวิชาภาคิยสัญญา สัญญาฝ่ายวิชา สัญญาปรุงแต่งที่เป็นอกุศลนั่นเอง คือปปัญจสัญญา ปปัญจสัญญาแปลว่า สัญญาทำให้เนิ่นช้า คำว่าปปัญจะ หมายถึงอาการที่คลอเคลียพัวพันอยู่กับอารมณ์นั้น และคิดปรุงแต่งไปต่างๆ โดยมีตัณหา มานะทิฏฐิ เป็นแรงผลักดัน เพราะฉะนั้น ปปัญจสัญญาจึงเป็นสัญญาที่ขับเคลื่อนโดยตัณหามานะและทิฏฐิ ซึ่งจะผันอาการไปได้ต่างๆนานา อย่างซับซ้อนหลากหลาย แล้วแต่ตัณหามานะและทิฏฐิจะนำพา ความชอบใจไม่ชอบใจ หวงแหน ริษยาเป็นต้น เกิดจากปปัญจสัญญา พระอรหันต์ก็มีสัญญา แต่เป็นสัญญาที่ปราศจากกิเลส และพระอรหันต์ก็หมายรู้ปปัญจสัญญาตามที่ปุถุชนเข้าใจ หรือตามที่ท่านเคยเข้าใจเมื่อยังเป็นปุถุชน แต่การหมายรู้นั้นไม่มีตัวตนไปยึดมั่นถือมั่น คือสักแต่หมายรู้เท่านั้น เมื่อได้อธิบายขยายความแห่งพระพุทธดำรัสจบลงแล้วพระมหากัจจานะก็กล่าวแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าท่านทั้งหลายคิดว่าควรจะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อทูลถามข้อความเรื่องนี้อีกก็ขอนิมนต์ หากพระองค์มีพระดำรัสตอบอย่างไรก็ให้จดจำไว้เป็นข้อยุติเถิด ต่อมาภิกษุทั้งหลายได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์กราบทูลเรื่องที่ไปขอให้พระมหากัจจานะขยายความข้อธรรมที่มีดำรัสไว้แต่โดยย่อนั้นว่าพระเถระได้อธิบายความไว้อย่างนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าพระมหากัจจานะเป็นบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญามาก ถ้าพวกเธอจะถามเรื่องนี้กับเรา เราก็จะอธิบายอย่างที่พระมหากัจจานะอธิบาย นี่แหละคือใจความแห่งหัวข้อธรรมนั้นขอให้จดจำไว้ พระอานนท์ซึ่งอยู่ที่นั้นด้วยได้กราบทูลขึ้นว่าเปรียบไปก็เหมือนคนอ่อนล้าโหยหิวมา พอได้ขนมหวานกินเมื่อใดก็ได้รสหวานอร่อยชื่นใจเมื่อนั้น ภิกษุนักคิดเป็นบัณฑิตเมื่อได้ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมเรื่องนี้เมื่อใด ก็ต้องพอใจและเลื่อมใสเมื่อนั้นฉันใดก็ฉันนั้น และเมื่อกราบทูลถามว่าธรรมเรื่องนี้ชื่ออะไร พระพุทธองค์ประทานชื่อให้จดจำไว้สืบไปว่า มธุปิณฑิกปริยาย จบมธุปิณฑิกสูตร มธุปิณฑิกสูตร พระพุทธเจ้าไม่ทะเลาะกับใคร คราวหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่นิโครธารามกรุงกบิลพัส หลังกลับจากเสด็จบิณฑบาตและเสวยเสร็จแล้ว ได้เสด็จเข้าไปยังป่ามหาวันเป็นป่าธรรมชาติเนื่องต่อเป็นผืนเดียวกับป่าหิมพานต์ ประทับนั่งพักกลางวันที่โคนต้นมะตูมหนุ่ม เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าสากยะพระนามว่า ทันทปานิกำลังเสด็จเที่ยวเดินเล่นเข้าไปในป่ามหาวันเหมือนกัน เจ้าทันทปานิ ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์หลังจากได้ทูลทักทายปราศัยตามธรรมเนียมแล้วก็ยืนเอามือยันไม้เท้าทูลถามขึ้นว่า ท่านสมณะมีปกติพูดจาอย่างไร พระพุทธองค์มีพระดำรัสตอบว่าการพูดจาของพระองค์ไม่มีการโต้เถียงกับใครๆทั้งในเทวโลกมารโลกพรหมโลกและในหมู่สัตว์ไม่ว่าจะเป็นสมณะพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ และมีปกติกล่าวเหตุที่สัญญา ไม่ครอบงำพราหมณ์ผู้ปราศจากกาม ผู้ไม่มีความสงสัยผู้ไม่ขนองมือและเท้าแล้วผู้ปราศจากตัณหาในภพน้อยใหญ่แล้ว ทันทปานิได้ฟังพระดำรัสก็สั่นศีรษะแลบลิ้นทำหน้าผากย่นสามริ้วถือไม้เท้ายันเดินจากไป เย็นวันนั้นหลังจากเสด็จออกจากฌานพระพุทธองค์ได้เสด็จกลับสู่นิโครธาราม ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายเข้าเฝ้าทรงเล่าเรื่องที่เจ้าทันทปานิเข้าเฝ้าทูลถามปัญหาและพระองค์ก็ได้ตรัสตอบไปอย่างนั้น ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามขึ้นว่าพระองค์มีปกติตรัสอย่างไรจึงไม่โต้เถียงกับใครและตรัสอย่างไรสัญญากิเลสทั้งหลายจะไม่ครอบงำพราหมณ์ผู้ปราศจากกาม ตรัสตอบแต่ย่อๆว่า กิเลสเป็นเหตุเนิ่นช้า ย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าไม่เพลิดเพลินไม่ยึดถือในเหตุนั้น นั่นแหละเป็นที่สุดแห่งกิเลสที่แฝงอยู่ นั่นแหละเป็นที่สุดแห่งการจับท่อนไม้สัตราการทะเลาะวิวาทการชี้หน้าด่าทอการส่อเสียดการพูดปด ตรัสแล้วก็เสด็จลุกเข้าที่ประทับ พระมหากัจจานะอธิบายธรรมย่อให้พิสดาร หลังจากพระพุทธองค์เสด็จลุกจากไปไม่นาน ภิกษุเหล่านั้นก็พากันตั้งข้อสงสัยในพระดำรัสซึ่งทรงแสดงธรรมแต่โดยย่อนั้น ปรึกษากันว่าใครหนอจะช่วยขยายความแห่งหัวข้อธรรมเรื่องนี้ได้ ก็คิดไปถึงพระมหากัจจานะ ผู้ซึ่งพระพุทธองค์ทรงยกย่องและเพื่อนพรหมจรรย์ก็ยอมรับว่ามีความสามารถในการอธิบายธรรมย่อให้พิสดาร แล้วพากันไปหาถึงที่อยู่ของท่านและกราบเรียนเรื่องที่มาขอความช่วยเหลือ พระมหากัจจานะกล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่า คนต้องการแก่นไม้เสาะแสวงหาแก่นไม้กันอยู่ แล้วก็พากันเดินเลยโคนไม้และลำต้นของต้นไม้ใหญ่ที่มีแก่น และคิดว่าจะหาแก่นไม้จากกิ่งและใบ พวกท่านเหมือนคนต้องการแก่นไม้นั้น พระศาสดาประทับอยู่ต่อหน้าท่านทั้งหลายแต่พวกท่านก็ผ่านเลยพระองค์ไป กลับมาถามข้อความนี้กับผม พระเถระกล่าวแสดงความเคารพเทิดทูนในพระปรีชาญาณของพระพุทธองค์แล้วก็แนะนำภิกษุเหล่านั้นให้ทูลถามเรื่องนี้กับพระพุทธองค์โดยตรง เมื่อทรงแก้ข้อสงสัยอย่างไร ให้จดจำไว้อย่างนั้น ซึ่งภิกษุทั้งหลายก็ยอมรับว่าพระเถระพูดถูกแล้วแต่ไม่ลดละความพยายามได้ขอร้องให้ท่านไขความแห่งพระพุทธดำรัสจนสำเร็จ คำอธิบายของพระมหากัจจานะมีดังนี้ อาศัยตาและรูป เกิดจักขุวิญญาณ ตารูปและจักขุวิญญาณประจวบกันเข้าเกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมีบุคคลเสวยอารมณ์ใด ย่อมหมายรู้อารมณ์นั้น สัญญา หมายรู้อารมณ์ใด ย่อมตริตรึกอารมณ์นั้น วิตักกะ ตริตรึกอารมณ์ใดย่อมผันพิสดาร ซึ่งอารมณ์นั้น บุคคลผันพิสดารซึ่งอารมณ์ใดเพราะการผันพิสดารนั้นเป็นเหตุปปัญจสัญญาแง่ต่างๆสัญญาที่ซับซ้อนหลากหลายย่อมครอบงำเขาในเรื่องรูปทั้งหลายทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน และอารมณ์อื่นๆรวม6คู่ก็เหมือนกัน เมื่อมีตารูปและจักขุวิญญาณก็มีผัสสะได้ เมื่อมีผัสสะก็มีเวทนาได้ เมื่อมีเวทนาก็มีสัญญาได้ เมื่อมีสัญญาก็มีวิตักกะหรือตรึกตริได้ เมื่อมีวิตักกะก็มีการครอบงำส่วนแห่งปปัญจสัญญาได้ เมื่อไม่มีตารูปและจักขุวิญญาณก็ไม่มีผัสสะ เมื่อไม่มีผัสสะก็ไม่มีเวทนา เมื่อไม่มีเวทนาก็ไม่มีสัญญา เมื่อไม่มีสัญญาก็ไม่มีวิตักกะ เมื่อไม่มีวิตักกะก็ไม่มีการครอบงำส่วนแห่งปปัญจสัญญาปปัญจสัญญา คำว่าสัญญาในนามขันธ์ มีความหมายว่ากำหนดได้หมายรู้ ความรู้ที่เกิดจากสัญญามีลักษณะเป็นความรู้จักความจำได้ความเข้าใจ และความคิดที่หลากหลายต่อไป แหล่งเกิดสัญญาคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ สัญญามีสองระดับคือ 1. สัญญาชั้นแรก มีความหมายรู้ลักษณะอาการของสิ่งต่างๆโดยตรง คือรู้ว่าอะไรเป็นอะไร มีลักษณะอาการอย่างไรเท่านั้นเช่นรู้ว่าสีขาวสีแดงสีดำ รสเปรี้ยวรสหวาน รูปร่างกลมแบนยาวสั้น รู้ว่าเป็นแมวเป็นไก่เป็นโต๊ะเก้าอี้เป็นต้น 2. สัญญาปรุงแต่ง มีความหมายรู้ที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งเช่น เห็นโต๊ะเก้าอี้หมายรู้ว่าสวยไม่สวย ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน เห็นสีแดงหมายรู้ว่าน่าเกลียดน่ารักเป็นต้น สัญญาปรุงแต่งมีสองประเภทคือ 1. สัญญาที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งที่เป็นอกุศลเป็นกิเลสสัญญา 2. สัญญาที่เกิดจากความคิดดีงามหรือเกิดจากความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เป็นกุศลสัญญาหรือวิชาภาคิยสัญญาสัญญาฝ่ายวิชา สัญญาปรุงแต่งที่เป็นอกุศลนั่นเองคือปปัญจสัญญาปปัญจสัญญาแปลว่า สัญญาทำให้เนิ่นช้า คำว่าปปัญจะ หมายถึงอาการที่คลอเคลียพัวพันอยู่กับอารมณ์นั้นและคิดปรุงแต่งไปต่างๆโดยมีตัณหามานะทิฏฐิเป็นแรงผลักดันเพราะฉะนั้นปปัญจสัญญาจึงเป็นสัญญาที่ขับเคลื่อนโดยตัณหามานะและทิฏฐิ ซึ่งจะผันอาการไปได้ต่างๆนานาอย่างซับซ้อนหลากหลายแล้วแต่ตัณหามานะและทิฏฐิจะนำพา ความชอบใจไม่ชอบใจ หวงแหนริษยาเป็นต้นเกิดจากปปัญจสัญญา พระอรหันต์ก็มีสัญญาแต่เป็นสัญญาที่ปราศจากกิเลสและพระอรหันต์ก็หมายรู้ปปัญจสัญญาตามที่ปุถุชนเข้าใจ หรือตามที่ท่านเคยเข้าใจเมื่อยังเป็นปุถุชน แต่การหมายรู้นั้นไม่มีตัวตนไปยึดมั่นถือมั่นคือสักแต่หมายรู้เท่านั้น เมื่อได้อธิบายขยายความแห่งพระพุทธดำรัสจบลงแล้วพระมหากัจจานะก็กล่าวแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าท่านทั้งหลายคิดว่าควรจะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อทูลถามข้อความเรื่องนี้อีกก็ขอนิมนต์ หากพระองค์มีพระดำรัสตอบอย่างไรก็ให้จดจำไว้เป็นข้อยุติเถิด ต่อมาภิกษุทั้งหลายได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์กราบทูลเรื่องที่ไปขอให้พระมหากัจจานะขยายความข้อธรรมที่มีดำรัสไว้แต่โดยย่อนั้นว่าพระเถระได้อธิบายความไว้อย่างนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าพระมหากัจจานะเป็นบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญามาก ถ้าพวกเธอจะถามเรื่องนี้กับเรา เราก็จะอธิบายอย่างที่พระมหากัจจานะอธิบาย นี่แหละคือใจความแห่งหัวข้อธรรมนั้นขอให้จดจำไว้ พระอานนท์ซึ่งอยู่ที่นั้นด้วยได้กราบทูลขึ้นว่าเปรียบไปก็เหมือนคนอ่อนล้าโหยหิวมา พอได้ขนมหวานกินเมื่อใดก็ได้รสหวานอร่อยชื่นใจเมื่อนั้น ภิกษุนักคิดเป็นบัณฑิตเมื่อได้ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมเรื่องนี้เมื่อใด ก็ต้องพอใจและเลื่อมใสเมื่อนั้นฉันใดก็ฉันนั้น และเมื่อกราบทูลถามว่าธรรมเรื่องนี้ชื่ออะไร พระพุทธองค์ประทานชื่อให้จดจำไว้สืบไปว่า มธุปิณฑิกปริยาย จบมธุปิณฑิกสูตร